ถ้าเราจะพูดถึงสมรรถนะหรือพฤติกรรมแสดงที่เป็น ภาคบังคับของเรา จริงๆนี่ไม่ได้เปิดนะเนี่ยพูดไปเลยแล้วกันนะเอาเปิดแล้วนะฮะเขาขอพูดนิดนึงเดี๋ยวขออาจารย์ทรงพลมาพูดต่อ ทำแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะคือ อยากจะบอกว่า ตัว สมรรถนะหรือพฤติกรรมคาดหวังนั้นเนี่ย ของเรา เราเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าคำว่า พี อี สวู พี อี สวู นั้นเนี่ยก็มีความหมายแต่วันนั้นที่มีการประชุม Competency กับ เค พี ไอ นั้นไม่มีโอกาสได้ไปพูดในห้อง บุคลากรสายสนับสนุนเพราะว่ามัวแต่ มีคำจำกัดความอยู่ในห้องสายวิชาการนะคะก็เป็นที่มาของที่พวกเราจะเห็นว่าตัวของ Competency หรือสมรรถนะหรือพฤติกรรมที่คาดหวังนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่แสดงนั้นเนี่ยทุกคนจะเจอคำว่า พี อี สวู ทั้งหมด
เชิญนะคะท่านอาจารย์ทรงพลนะคะ รองคณบดีฝ่ายแผนงานและประกันคุณภาพการศึกษานะคะเพื่อมากล่าวรายงานถึงผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ซึ่งนะครับผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจากครั้งที่ผ่านมานั้นนะครับผมขอกล่าวรวมในลักษณะของ ภาพรวมของคณะก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับในภาพรวมของคณะใน ที่ผ่านมานั้นนะครับต้องต้องบอกกันว่า ตรงนี้เป็นส่วน สองส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทั้งในส่วนของตัวการจัดการเรียนการสอนคือตัวของคณาจารย์นะครับแล้วก็ของบุคลากรสายสนับสนุนนะครับซึ่งผมก็ คงยืนยันคำเดิมว่า ผลที่ได้นั้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนหนึ่งมาจากของสายสนับสนุนนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับให้งานประกันคุณภาพการศึกษาของเราเนี่ยได้คะแนนสูงขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราจะต้องมีขั้นตอนไอตอนก่อนที่จะมาทำเนี้ยต้องมีขั้นตอนที่จะต้องบอกว่าสาเหตุที่เราทำตรงเนี้ยเนื่องจากว่า
ผมได้รับเหมือนกัน เพราะอะไร
เสนอจากข้างล่างถึงข้างบนนะว่าเนี่ยเลขานุการคณะได้เอาวาระที่เข้าไปเสนอถึงการประเมินผลทบทวนขั้นตอน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราพัฒนาแล้วเนี่ยคะแนนความพึงพอใจจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ในการ
ที่ที่แจ้งมาเนี้ยให้ไปรับได้แล้วนะบอกอ้าวเหรอเอาเขาแจ้งทางอีเมลแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่มีหนังสือเรียนแจ้งว่าเออจะเป็นการทดลองใช ระบบอันนี้
อนุมัติแล้วให้บริษัทมาดีไซน์หน้ากากของคณะนักศึกษาเลย ต่อไปนี้ก็งานใครงานมันเลย เช่นการเงินแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปที่การเงินมีอะไรบอก ถ้าถ้าเกิดด่วนก็มีตัววิ่งวิ่งวิ่ง
Competency กลางของตำแหน่งนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเราก็จะเลือกไปให้เขา
แล้วอันนี้ เป็นการคิดวิเคราะห์หนึ่งนะที่สมรรถนะทางสายงานเราเราเลือกมาสามหัวข้อ แล้วถ้าเกิด
นี่งานของคุณภาพ เข้าใจความหมาย
เราไม่ได้มองสมรรถนะ
อันนี้คือต้มยำ
ต้มยำครับ
แจกเลยนะครับ ได้ครับต้มยำ
ต้มยำนะครับ อร่อยนะครับ น่ากินนะครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอาเลยปลาเลย
โอ้โหวันนี้จัดฉากมาแบบนี้นะคือพวกผมไม่เคยมาดูกัน
น้องน้อง
<laughs>